ค่ะพบกับแนนซี่บีเลิฟนะคะ วันนี้มางานแต่งพี่โจพี่แพรนะคะ นี่เอาอีกแล้ว วันนี้ก็ เนี่ยเค้กคิตตี้
โซดาเป็น background ข้างหลัง
อันนี้
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจนี่แล้ว
ทำท่าทำทางเป็น background ฟุ้งฟิ้ง
ก็มีของชำร่วยด้วยใช่ปะ
เธอทำไปเดี๋ยวฉันเป็น background
ใช่ background น่ารักอย่างเงี้ยเนาะ โซดาอันนี้เรามากินคนละครึ่งกัน ที่บอกอะ
background อุตส่าห์เป็น background ให้เธอกินไปเลย
ไม่ต้อง background เลย
ฉันกินไปเยอะแล้ว
แล้วเมื่อกี้บอกคนละครึ่ง
กินไปก่อน background
ยา
background
ทานได้ไหม
เต้นอยู่ทำงานอยู่เธอกินไป
โอ้โห อือหือ
อร่อยไหมล่ะฉ่ำชื้น
อือหือ
กินด้วย
ในบอกจะเป็น background
อ้าวเหรอลืม background
นี่กำลังสนุกสนานโต๊ะนี้เป็นของเราหมดเลยกับข้าว
นั่งอยู่สองคนเต้นได้แบบนี้ต้องวางมาก
เมื่อกี้นี้เรียบร้อยมาก
เพราะมีแต่ผู้ใหญ่
เมื่อกี้นี้เรียบร้อยมากพอเขากลับกันหมดแล้วเริ่มออกอาการแล้วก็กินเต็มที่เลย
คือเป็นคนติงตองจริงๆเอาจริงเป็นคนเบอร์บ้าเขารู้กันหมดแต่ถ้าเจอต่อหน้าเขาจะเฉย
เรียบร้อยไงก็อากิน
เธอเอาอีกแล้วเหรอเธอกินเถอะ
คนละนั่นไงจะกินด้วยกันไง
แล้วกากินเยอะจัง
อือหือ อือหือ
มันนุ่มฉ่ำมากเนาะ
อือหืออร่อยมาก
ยิ่งเค้กแบบ เค้กของขวัญมันเกิดที่ชิมอ่ะ
อือหือนุ่ม
ฟินมาก
เมื่อกี้
อิจฉาอยากแต่งงานเฮ้ย
ยับอุ้ย
เรายังหาไม่ได้ยังไงวะของฉัน
ไม่จ้าอยากแต่งงาน
เป็นเจอ สวยเนาะเราอิจฉา
เมื่อกี้ย้ำแล้วย้ำอีกถามพี่โจว่าจะทำอีกไหมแบบนี้เขาบอกไม่ทำเฉพาะงานนี้เท่านั้น
เฉพาะวันนี้เท่านั้นคือเขาทำให้เจ้าสาวเขา
อือหือ
นี่เราแอบถ่ายเจ้าสาวกำลังนั่งสวะสะแดะอยู่ นี่พี่แพรอันนี้แก๊งเจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่โจกำลังทำอะไรอยู่ พี่แพรหัวเราะใหญ่
อันนี้ของชำร่วยของชำร่วย
เขาฉันด้วย
ของชำร่วยอันนี้ของโซดา ข้างในเป็นมากะลอง
แล้วก็โซดาก็ได้เค้กอีก
อืม ของชำร่วยที่นี่เป็นมากะลองนะ
เรากินกันเยอะมากเลยเนาะแนนซี่เนาะ
แล้วเมื่อกี้นี้เห็นแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามาแล้วก็ได้กินไวน์อีกมือนึงถือไวน์อีกมือนึงถือมากะลองจิบไวน์ไปมากะลองไปโอ้โห
เปลี่ยนไงจากชาเป็นแบบว่าเป็นไวน์
ใช่
แต่จริงๆงานนี้เขาเลี้ยงแบบไม่อั้นแบบว่ากับข้าวเยอะมากคือโต๊ะโซดาดิคือดูดิมีโซดากับแนนซี่สองคนน่ะณจุดนี้
แล้วหมดไหมจะหมดบ้านเรา
แล้วเต็มที่เลยยังไม่ได้กินอีกตั้งเยอะอ่ะคือแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเรียบวันนี้จะอยู่ยาวไปเรื่อยๆโอเคไหมแนนซี่เธอมีอะไรจะ
แล้วต่อจากงานนี้เราจะไปไหน
เราจะไปแบบ ไม่รู้ <laughs> จะไปเต้นนู่นนี่นั่นหรือไปเดินเที่ยว
ชุดนี้นะ
ว่ะ
หวานหวาน
ชุดฟุ้งฟิงมาก ไม่เป็นไรเราไปได้แล้วแกบอกเราไปงานมาใครไปบอกใครละป้ายแขวนคอเลยไหมไม่ต้อง
ใช่ เออ
นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาว นี่อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
เหลือแค่สองอัน
คืออะไรอ่ะ มีอะไรมา
แต่ว่านี่ก็ให้พี่แพรไปอันหนึ่งให้โซดาเลือกกันแล้วกัน เอาอันไหน
สุดาชอบอะไร
ก็ต้องเป็นคิตตี้สิ เป็นโลโก้ของพี่แพร พี่โจมาให้ เอามาให้โซดา มันคืออะไรอะแนนซี่ มันคือสำหรับติดตู้เย็นอาจจะแบบ